ฉันก็เลยโกนคิ้วออกไปเลยแล้วฉันก็กรีดแค่อายไลเนอร์ออกจากบ้านได้เลยค่ะ
ว้าวว้าว
เฮ้ย
แบ็คโค้ดหนึ่ง แบ็คสอง
แล้ว
ตอนเลยวันนี้แบบ
สุดยอด
เตะตามากว่าพี่มะเดี่ยวครับ
โอ๊ยเจ็บ
โอ้โห
โอ้ย
หมายถึงว่าการบล็อกตาของพี่แบบมันเตะตามากเลยว่า
มาเตะกันทำไม อ๋อกันบล็อกตา
นะ
แบบ
มันเตะใจ
ฮะ
อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการบล็อกตาแบบนี้เกิดจากอะไรฮะ
ค่ะ
ไม่
อันนี้เดี๋ยวจะบอกความลับให้ฟังนะ
ครับผม
คือเขาจะเป็นเรียกว่าสไตล์แบบว่าอุ๊ยเวลาเราไปออกงานหรือว่าเราไปเรียนอย่างเงี้ยมันเริ่มต้นจากตอนที่เราเรียนแฟชั่นถูกไหมเราจะทำยังไงอ่ะเราจะหน้าสดไปมีเวลา10
ครับ อืม
นาทีเราทำไงดีอ่ะ
ใช่ครับ
เราจะมานั่งบล็อกตาเหรอเ
อ่า
อืม
ขียนคิ้วเหรออุ๊ยเอาไงดีฉันก็เลยโกนคิ้วออกไปเลยแล้วฉันก็
อ่า
อ๋อ
กรีดแค่อายไลเนอร์ออกจากบ้านได้เลยค่ะ3 นาทีแล้วก็ออกจากบ้านได้แล้วเนี่ย
อ๋อนี่คือ3 นาที
ถูกต้องค่ะการแต่งหน้าที่แบบว่ารวดเร็วแล้วดูเห็นไหมคะดูในกล้องดูเป็นอะไร
สุดยอด
คือปังคือจึ้ง
เป็นตัวแม่
มันเลิศ
ตัวเลิศตัวมัม
ถูกนาง
ถูก
มัมมาก
อะไร นางเอก
นะโอ้ยโอเค
เขาบอกตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋ออันนี้นางเอก
ค่ะ
แล้วมีพระเอกคู่ยังครับ
อุ้ย
ก็คือกำลังหาอยู่
ไม่ทราบว่าผมจะเป็นพระเอกของพี่มะเดี่ยวได้ไหมครับ
อืม
ได้
ได้แล้วฮะ
ไม่เขินอ่ะไม่กล้ามองอ่ะ
เป็นการดิวที่สั้นที่สุด
มาดูดิสั้นที่สุด
เขินอ่ะ